เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าในทุกๆครั้งที่เขาคนนั้นนึกถึงคุณเนี่ย เขาจะนึกถึงเรื่องอะไรในตัวคุณบ้างนะคะ คนที่มีประเด็นมีปัญหาเงียบกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แล้วแต่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ก็เป็นคนที่คุณนึกถึงแหละเนาะ เขาจะนึกถึงเรื่องอะไรในตัวคุณนะคะ เขาคนนั้นจะเป็นใครได้บ้างอะดูพลังงานของเขาดูก่อนแล้วด้วยไปด้วยเนาะ เป็นใครได้บ้างและเขาจะนึกถึงอะไร เกี่ยวกับตัวคุณทุกๆครั้งที่ นึกถึงและคิดถึง อืม เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนะ พยายามเอาชนะอุปสรรคด้วยตัวเองแล้วเหมือนกับว่าคุณจะไม่ยอมให้ใครต้องมา ลำบากไปกับคุณ แล้วเหมือนกับ ตัวคุณเนี่ยรับผิดชอบทุกปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในบางครั้งเขาก็เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ย ไม่ไม่ค่อยบอกถึงเรื่องราวในใจไม่ค่อยบอกถึง ปัญหาที่อยู่ภายในใจของคุณเลยเนาะคุณเนี่ยจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองตลอดเป็นคนที่ไม่ชอบดึงใครเข้ามา เอ่อ ที่จะต้องให้มา ช่วยเหลือหรือเดือดร้อนสักเท่าไหร่ เนาะเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดี The World คุณเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านค่ะ เก่งด้านการสื่อสาร บางคนก็อาจจะเก่งเรื่องภาษาก็ได้นะแล้วก็เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวเดินทางคุณเป็นคนที่เหมือนกับรักอิสระใน แบบของคุณน่ะแต่คุณก็ดูโดดเด่นน่ะคุณเป็นตัวของตัวเองที่ ที่เขารู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้คุณแล้วเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขไปด้วยนะ The World เป็นอะไรที่ดูสมบูรณ์แบบ คุณใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองถ้าหากคุณมีพลังงานเป็นคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องมีใครก็ได้คุณก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แบบดีด้วยนะบางคนน่ะแล้วก็อย่างที่บอกแล้วเนาะอาจจะชอบเกี่ยวกับ การเดินทางต่างชาติต่างภาษาหรือคุณและเขาเนี่ยน่าจะอยู่ไกลกันในระดับหนึ่งนะคะชาววันเสาร์ชาวธาตุลมมานะ Page of Cups เออขอโทษทีค่ะ Page of Pentacles คุณเป็นคนที่ มีความคิด ชอบการลงทุนชอบการ วางแผนที่ทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้อง ทำให้ได้มาซึ่งกำไรแล้วก็เหมือนกับ คุณเก่งในเรื่องหาเงิน หรือคุณเนี่ยมีช่องทางการหาเงินทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะอาจจะทำเพจอาจจะทำช่องเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็ เป็นคนที่ชอบริเริ่มชอบหาช่องทางในการ หาเงิน ช่องทางทำมาหากินหลายๆทางคุณจะไม่ค่อยชอบหยุดนิ่งอยู่ที่อยู่กับที่นะคะคุณ เรียกได้ว่าจะชอบทำอะไร หลายอย่างในเวลาเดียวกัน Temperance ชาวราศีธนูเนาะ บางครั้งเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกับตัวคุณเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ รวดเร็ว หรือสามารถ balance ชีวิตของตัวเองเนี่ย ให้ลงตัวได้เป็นอย่างดีอะ เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนเรื่องการหมุนวงหมุนเงิน ก็คุณก็ทำได้ดีนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเหมือน คุณเป็นคนที่มีความคิดในด้านการลงทุนเป็นหลักเนาะทำอะไร อืม คุณเป็นคนที่ดูแล้วก็อาจจะแบบเหมือนมีความเจ้าเล่ห์นิดๆอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบว่าไปโกงอะไรเขาหรอกเนาะแต่คุณก็จะเหมือนกับ ทันคนน่ะคุณ คุณไม่ ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนน่ะถ้าหากว่าคุณทำธุรกิจนะคะเขารู้สึกว่าคุณฉลาดรอบรู้ทันคนสามารถ รู้ว่าใครเข้ามาดีหรือไม่ดีรู้ว่าใครเข้ามาโกหกหรือหลอกลวง เนาะเพราะคุณจะเป็นคนที่ ไม่ชอบแสดงตัวตนที่ชัดเจนด้วยอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ชอบที่ ไม่ไม่ได้บางสิ่งที่คุณรู้คุณก็อาจจะแกล้งทำเป็นไม่รู้เพื่อที่จะลองใจคนแบบนี้ก็ได้นะเพราะ Seven of Swords มันเหมือนกับว่าการลองใจกลอุบายอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อจะดูว่า ฝ่ายตรงข้ามคนที่เข้าหาเราเนี่ยคิดยังไงกับเราเขาต้องการอะไรแล้วคุณก็สามารถรู้เท่าทันคนได้เป็นอย่างดีเนาะอืมชาวธาตุลมว้าวเขารู้สึกว่าคุณ มีเสน่ห์น่าหลงไหลแล้วก็ดูลึกลับดูน่าค้นหา เออแล้วก็เหมือนกับคุณสามารถ ล่วงรู้จิตใจ คนได้เป็นอย่างดี คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ชอบดูดวงนะคะ หรือมีสัมผัสพิเศษอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวเขาเองก็น่าจะมีด้วยแหละ เขาถึงรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่เขารับรู้ได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยสามารถสื่อกันได้ด้วย ด้วยพลังจิตอะ บางครั้งอะเหมือนกับว่าเขาไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่คุณก็สามารถรู้ได้ถึงปัญหา หรือรู้ถึงความต้องการของเขาได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณก็มีหลายอย่างอะในตัวเองอะ เป็นคนที่น่าค้นหา เป็นคนที่ดูลึกลับ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ ดูมีคนนับหน้าถือตาคุณอยู่พอสมควรด้วยนะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ ชอบ อาจจะเป็นอาจารย์ดูดวงศาสตร์ไพ่ยิปซีอะไรก็ได้นะ โอ้โห Queen of Wands คู่กับ High Priestess เลยอะ เขารู้สึกถึง passion ร้อนแรงในตัวคุณ คุณเนี่ยเหมือนดึงดูดให้เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาในความรู้สึกเขานะ คุณมีรูปร่างหน้าตาที่อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้สวยอะไรมากมาย แต่คุณจะมีจุดหนึ่งอะ หรือหลายๆอย่างอะ ที่มันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจะละสายตาจากคุณได้เลย คุณสามารถดึงดูดผู้คนรวมถึงตัวเขาเนี่ยให้เข้าหาตัวคุณโดยที่บางครั้งคุณอาจจะพูดแค่นิดหน่อยนะคะ อย่างที่บอกอะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ สื่อสารทางด้านจิตวิญญาณ หรือไม่ก็เป็นคนที่ เอ่อ ล่วงรู้จิตใจคนนะคะ คุณมีเสน่ห์มากอะ มี passion มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีแรงดึงดูดสูงนะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนทำงานไม่หยุดนิ่งจริงๆด้วยเนี่ย คุณ คุณไม่หยุดนิ่งอะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะ เอ่อ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ตาม แต่คุณก็ยังทำ แล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่คุณทำก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ อืม ตัวคุณดูแบบ ดูเก่งอะ ดูมีความร้อนแรง ดูน่าค้นหา คุณสามารถเป็นผู้นำที่แบบ ผู้นำทางด้าน <laughs> จิตวิญญาณก็ได้นะคะ The Lover เขารู้สึกว่าคุณ คือโคตรมีเสน่ห์เลยอะ <laughs> โค ในสายตาเขานะ เขาหลงคุณเลยนะ อันนี้ถึง Devil จะไม่ขึ้นน่ะ แต่ไพ่นี้คือแบบหน้าไพ่นี้คือแบบ เขารับรู้ได้เลยว่าเขา คุณเองก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ และตัวเขาเองก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ แต่ต่างคนก็ต่างดึงดูดเข้าหากันแล้ว คุณและเขาอะก็เหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างเลือกกันและกันแล้วในตอนนี้ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยต้องแยกย้ายกันเนาะ คุณก็กลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็คือคุณเองก็สามารถทำได้ชีวิตของตัวเองได้ดีมากๆ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นแล้วก็มีคนเข้าหาเยอะ เขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเองก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ ตัวเขาเองก็น่าจะมีตัวเลือกเยอะ แต่ว่าคุณสองคนเนี่ยเลือกกันและกันแล้วค่ะ ในตอนนี้นะ เป็น Page of Pentacles มันเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างรู้ดีอะว่า เนี่ย High Priestess ออกมาด้วย คือแบบ รับรู้ได้ด้วยความรู้สึกว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับคุณ คนคนนี้แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขาเหมือนกันนะคะ ห้าถ้วย อืม ในบางครั้งที่คุณเจอเรื่องราวอะไรเนี่ย เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยจะสามารถเก็บซ่อนอารมณ์ไว้ได้เป็นอย่างดี คุณจะสามารถปรับอารมณ์แล้วก็เหมือนกับว่าไม่เอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมารบกวนจิตใจรบกวนชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกแล้วก็คิดแหละ แต่คุณจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จสิ้นเสียก่อน หรือทำ บางอย่างที่คุณต้องทำอะเหมือนหน้าที่สำคัญนะคะ คุณก็จะทำให้ทุกอย่างมันลงตัว แล้วในเวลาที่อยู่คนเดียวคุณเองก็อาจจะมีความรู้สึกบ้าง แต่มันก็เหมือนไม่ได้มีความเศร้าเสียใจอะไรขนาดนั้นนะ และในความรู้สึกของเขาก็คือเขายังรู้สึกว่า ยังอยากที่จะ เอ่อ ยังอยากที่จะกลับมา เหมือนอยากที่จะเคลียร์ใจนะคะ ยังไม่อยากสูญเสียคุณไปค่ะ ถ้าเป็นความรู้สึกเขานะ เขาเองก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปอ่ะ เขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ที่มีกับคุณและเขาอ่ะ กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน ได้มีโอกาสหันมา เอ่อ พูดจากันอีก ได้เจอกันอีก ประมาณนี้เนาะ คุณเองเนี่ย สามารถเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกได้เป็นอย่างดีอะ จริงๆ ในสายตาเขา อืม คุณเป็นคน friendly สำหรับเขาอะ คุณเข้ากับทุกๆคนได้เป็นอย่างดี แต่คุณก็จะ เนี่ย มันบ่งบอกได้ว่าคุณก็จะสามารถรู้ว่าใครมาดีมาร้าย แล้วก็รู้ว่าคนไหนที่คุณควรจะ เอ่อ ปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ ตัวคุณก็ไม่ได้ว่าทำจะหนีออกห่างอะไรสักเท่าไหร่หรอก เหมือนกับว่าตัวคุณก็จะเว้นระยะกับคนคนนั้น แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ ใครๆก็ อยากเข้าหา คนที่อยู่ด้วยอยู่ข้างๆคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงครอบครัวตัวเขาเนี่ย เวลาที่อยู่ร่วมกันกับคุณเขาจะรู้สึกสบายใจ รู้สึกเหมือนได้ผ่อนคลายอะค่ะ มันเหมือนกับ เรื่องบางเรื่องที่ เอ่อ มีความเครียดสะสมอยู่ในใจ มันก็ จะ หายไปเมื่อได้อยู่กับคุณ นะคะ แล้วเรื่องราวที่อาจจะ มีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นเนี่ย ตัวคุณก็ สามารถที่จะเก็บซ่อนได้เป็นอย่างดีด้วย คุณจะไม่ ไม่แสดงท่าทีให้ใครรู้ว่าคุณ รู้สึกยังไงกับเขามากมายเนาะ เรียกได้ว่า คุณเป็นคนที่ friendly เข้ากับทุกๆคนได้เป็นอย่างดี เป็นคนสนุกสนานเฮฮา มีเสน่ห์ มี passion ดูน่าหลงไหลจริงๆนะคะ อ่า แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณต่อ Judgment เขารู้สึกว่าการที่ได้พบเจอกับคุณเนี่ย มันเป็นพรหมลิขิตหรือการที่ เป็นโชคชะตาที่นำพาให้คุณทั้งสองได้ ได้มาเจอกันนะคะ แล้วนี่ก็คือเหมือนกับเขาก็รับรู้ได้ว่ามันก็คือโชคชะตาอีกนั่นแหละที่ทำให้ต้องแยกห่างกันในตอนนี้ มันก็ยิ่งทำให้เขารับรู้ได้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกกับคุณยังไง แล้วเขาต้องการคุณมากแค่ไหนนะคะ เพราะในในความรู้สึกที่เขามีกับคุณก็คือแบบ คุณดึงดูดเขาเข้าหา ตลอดเวลา คือเขาเหมือนถูกคุณดึงดูด ถูก มนต์สะกดจากคุณเนี่ย ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถจะลืมคุณได้เลยอะ แล้วเขารับรู้ได้ว่าเนี่ยมันมัน มันไม่ใช่ การเจอกันแบบธรรมดา มันคือโชคชะตานำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะคะ ซึ่งตัวเขาเองก็พอจะรับรู้ได้แล้วว่า นี่คือสิ่งที่โชคชะตาต้องการ อืม คุณเป็นคนเก่งมี passion นะ แล้วก็เหมือนทำอะไรรวดเร็วว่องไวเนาะ ไม่หยุดนิ่งจริงๆอ่ะ คุณเก่งมากๆอ่ะ คุณสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง คุณชอบท่องเที่ยวชอบการเดินทาง นะคะ แล้วก็เหมือน ทำอะไรถ้าหากว่าคุณตั้งใจทำอะไร คุณก็จะต้องทำให้สำเร็จ ให้จนได้อะถ้าไม่สำเร็จคุณก็จะไม่ย่อท้อเลยเห็นไหมคือ Knight of Swords เนี่ยค่าเปรียบเสมือนตัวคุณนะคุณจะวิ่งไปข้างหน้าให้สุดกำลังเลย ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตามคุณ บางครั้งมันอาจจะเหนื่อยก็แค่หยุดพักอะเนาะแต่คุณก็จะไม่ไม่ท้อถอยอะแล้วคุณก็จะ ก้าวข้ามไปได้ เนาะแล้วสำเร็จด้วยนะคะในความรู้สึกเขา แล้วคุณก็ทำในสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยได้สำเร็จ บางคนก็อาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง มีคนแบบว่านับหน้าถือตาเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ เป็นคนที่สามารถเอ่อ ดึงดูดจิตใจผู้คนให้เข้าหาคุณได้เยอะแยะมากมายด้วยเนาะอืม คุณเป็นคนคิดการไกลค่ะ เขารู้สึก แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย ก็คงจะไม่ <laughs> ก็คงจะไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวหรอกเนาะ ในระหว่างที่คบกันก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวคุณก็คงจะ จะยังมองหาโอกาสไปเรื่อยๆหรือเปล่านะคะ ในความรู้สึกเขา แต่ ตัวเขาเองเนี่ยก็รับรู้ได้แล้วแหละว่า มันก็คือสิ่งที่ คุณจะพยายามค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้นเอง เพราะการที่คุณจะเลือกความสัมพันธ์สัก ความสัมพันธ์หนึ่งเนี่ย คุณก็จะมองไปถึงอนาคต ไปมองไปถึงความมั่นคงเลยอะ คือ Page of Pentacles อาจจะเป็นการเริ่มต้นแต่ การเริ่มต้นนั้นคุณก็อยากจะให้ เอ่อ ไปถึงการเริ่มต้นที่ สามารถสร้างความมั่นคงให้กับ ความสัมพันธ์ได้นะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้นะคุณเองก็อยากจะมี commitment มี ครอบครัว หรือคุณต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ที่เคยมีกับเขาก็ได้นะคะ คุณ คุณมีการวางแผนน่ะ คุณไม่ได้แบบ เขาก็รู้สึกนะว่าการที่เขาได้มาเจอคุณแล้วคุณ เองก็เลือกที่จะคบเขาหรือพูดคุยกับเขาอะ คุณก็คงไม่ได้คิดเล่นๆน่ะ มันเหมือนกับ คุณเองก็น่าจะมองอนาคตร่วมกับเขาไปด้วย โอ้ คุณเนี่ยแหละคือคนที่ แล้วตัวเขาเอง ก็ไม่ได้คิดกับคุณเล่นๆหรอก เพียงแต่ว่าในตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาเองก็ยังไม่มั่นใจเนาะ ทำแพลน แต่ตอนนี้รู้สึกแล้วว่า คนที่เขาอยากจะได้มาเป็นครอบครัว อยากที่จะสร้างครอบครัวด้วยที่สุดในตอนนี้ก็คือคุณ คนที่เขาเทใจให้ทั้งหมดเลยในตอนนี้สิบถ้วยก็คือคุณ นะคะ เขารับรู้ได้ และตัวคุณเองเนี่ยเขาก็รู้สึกได้เลยว่าคุณนั่นแหละเหมาะสมที่สุดละ ที่เขาจะให้มาเป็น เอ่อ พ่อหรือแม่ของลูกนะคะ เป็นภรรยาสามี เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่จะเคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตได้ เนาะ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ อืม Tower แต่ บางครั้งคุณก็อาจจะอารมณ์ร้อนหรือ เอ่อ ในช่วงเวลานั้นความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นการจบลงแบบกระทันหัน แล้วก็เหมือนกับมีเรื่องราวบางอย่างที่ ไม่คุณหรือเขาแต่เหมือนจะเป็นเขาไหมที่อาจจะปกปิดซ่อนเร้นเรื่องความสัมพันธ์ หรือเขาเองก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่า เขารู้สึกกับคุณมากแค่ไหน นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยก็อาจจะจบลงไปแบบรวดเร็ว แต่เขาก็อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้งแบบรวดเร็วเหมือนกันนะ ถ้าพูดไป ในตัวคุณเนี่ยอาจจะมีบ้างที่แบบ คำพูดหรืออารมณ์ที่ ที่ร้อนแรง แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณสามารถปรับอารมณ์ คืนมาได้เป็นอย่างดีอะ คุณสามารถรู้เท่าทันตัวเองได้ คุณจะไม่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน มันแตกสลายถึงแม้ว่าจะเป็น Tower แต่ น่าจะเป็น Tower ของการ จบความสัมพันธ์ของคุณและเขามากกว่า Nine of Swords อาจจะเป็นถ้าหากว่าคุณไม่ได้เครียดอะไรนะ แต่ดูแล้วคุณก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรมากมาย ถ้าเป็นห้าถ้วยนะ มันเหมือนกับต่างคนก็ต่างรู้สึกสูญเสีย หรือไม่ในระยะเวลาที่ห่างกันนะคะ ทั้งคุณและเขาแหละก็จะมีความคิดมากคิดหนัก ความกังวลในใจยังคงคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละเนาะ อืม แล้วก็เหมือนกับบางวันก็อาจจะแบบ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ ซึ่ง บอกได้ทั้งสองคนน่ะ <laughs> ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะคะ ในสิ่งที่เขามองมานะ บางทีคุณก็อาจจะเครียดเกินไป แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็ปรับอารมณ์ได้เป็นอย่างดีอะ ซึ่งหน้าไพ่นี้เนี่ยน่าจะเป็นของเขาไหมอะ เขารู้สึกเครียดอะ เหมือน ไม่รู้จะทำยังไงอะ เพราะว่าอะไร เนี่ยสิบถ้วยอะ เขารู้สึกถึงอนาคตร่วมกันกับคุณนะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาที่เคยมีมากับคุณยังไงดีในตอนนี้ ก็ได้เพียงแต่หวังว่าอยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวเขาเองก็รู้สึกแบบนั้นเนาะ ตอนนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวคุณเองก็น่าจะมีคนคุยเยอะแยะมากมาย และตัวเขาเองก็น่าจะมีคนคุยแหละ แต่เขาก็เหมือนกับไม่ได้ให้ความสำคัญกับใคร ยังไม่มีคอมมิตเมนต์กับใครนะ เพราะเขารู้สึกถึงคนทางไกลคนที่จบลงไปเนี่ยแหละ เขารู้สึกถึงคุณตลอดเวลา มันเหมือนกับว่า ไม่มีใครที่จะมาแทนที่คุณได้อะ ตัวเขาเองก็พยายามหา คน อื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วครู่ชั่วคราวแล้วทุกอย่างมันก็จบไปอะ ถ้าดูมองดูชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะ ไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่จะอยู่กับเขาได้นาน แม้แต่จะอยู่ในความรู้สึกเนี่ยก็ยังไม่มีเลยนะ นอกจากคุณคนเดียวนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้ที่ทุกครั้งที่เหมือนกับว่าในเวลาที่เขานึกถึงคุณเขาจะรู้สึกยังไงเนาะ ก็ รู้สึกถึงคุณเสมอ รู้สึกคุณดึงดูดให้เขาเข้าหาเสมออ่ะ เหมือนคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรอ่ะ ด้วยความที่เป็นตัวตนของคุณน่ะ คุณ คุณก็น่าจะเป็นคนมีเสน่ห์แบบนี้อยู่แล้วเนาะ แต่เขาก็รู้สึกเหมือนแบบเขาก็ยังมี passion กับคุณ คุณเองก็ยังคงมี passion กับเขาเสมอ ยังคงลืมกันไม่ได้แม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามนะคะ วันนี้เนี่ยก็อ่านแค่นี้ก่อนเนาะ ความสัมพันธ์ดูแล้วอะตัวเขาคิดถึงคุณแหละ แต่ก็เหมือนกับ อยากเคลียร์ใจอยากปรับความเข้าใจนะคะ แต่ดูแล้วก็คงต้อง ใช้เวลาอีกสักพักอะมันเหมือนกับเขากำลังมองหาโอกาสอยู่เนาะ ซึ่ง ต้องบอกว่ารอความกล้าหรือรอปาฏิหาริย์บางอย่างทำให้เขาเนี่ยมีความกล้าที่จะเข้าหาคุณอีกครั้ง เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูความรู้สึกของเขาในแต่ละวันกันดีกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะความรู้สึกของเขาที่นึกถึงคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ